We are Model จะครบรอบ ยี่สิบ ปีปีหน้าเราก็เลย
ยี่สิบปีนะคะย้ำค่ะนานมาก
ยี่สิบปีแล้วใช่ เราก็เลยจะจัดประกวดนะคะ เพื่อค้นหานางแบบที่แบบเป็นนางแบบแบบมืออาชีพ เป็นนางแบบที่เป็น professional แต่เราทำเป็น สาม กลุ่มเนาะพี่ผิง
ใช่ค่ะเป็นสามกลุ่ม
กลุ่ม A B C กลุ่ม
สามถึงเจ็ดแปดถึงสิบ
อ่า
อ๋อ
สองสิบสามถึงสิบแปด
อ่า
อ่าฮะ
ใช่
ใช่แต่ว่า
แล้วก็
อืม
เรารับแต่ผู้หญิง
ผู้หญิงใช่ค่ะ
ปีนี้ผู้หญิงก่อน
แล้วก็คอนเซปต์เราอยากได้นางแบบจริงๆ ไม่เอาแบบนางงาม เราอยากให้ดูเป็นนางแบบ
อืม
ไม่มาแบบเอิงเอยนางงามเนาะ
ดูเป็นแบบเหมือนเป็นอินเตอร์เพราะว่าเรามุ่งที่ว่าเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลหรือการขาย
อินเตอร์ใช่ อือฮึ
เมืองนอกแค่เขาดูบางทีเขาดูโซเชียลเขาก็สามารถแบบดึงเด็กที่เข้าประกวดเขาไปทำงานที่ต่างประเทศได้ด้วย
ใช่
ใช่
อืม
แล้วก็เราจัดที่ เอ็ม บี เค Center ค่ะ เราจะเริ่มรับสมัครตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราเป็นต้นไป ปิดรับสมัครประมาณปลายเดือนกุมภาและเราจะประกวดวันที่ สามสิบเอ็ดมีนาคม
สามสิบเอ็ดมีนาคม
อื
ที่ เอ็ม บี เค ก็คือตอนนี้เริ่มรับข่าวสารได้แล้วที่
ม
We are Model by ลูกหมีคือเพจของลูกหมีแล้วก็ทาง
อ่า
ไอ จี ของลูกหมีคือลูกหมีรัศมีติดเริ่มติดตามได้แล้วค่ะพอถึง
อ่า
ใช่
วันพร้อมก็สมัครกันได้เลยอือฮึ
ก็คือว่าเวทีเนี้ยข้อดีอย่างหนึ่งก็เหมือนกับว่าไม่มีค่าสมัครไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนน้องๆได้มาเข้าแคมป์เข้าร่วมกิจกรรมได้เจอเพื่อนใหม่
อืม ใช่ ใช่ อือฮึ
แล้วก็ได้เรียนรู้พัฒนาบุคลิกภาพกับพี่ลูกหมี
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยได้เงินรางวัลว่าใครจะได้ที่หนึ่งที่สองที่สามของแต่ละรุ่นอือฮึก็เท่ากับว่า
ใช่
มากันแบบเต็มที่มาสนุกสนานมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะ กับเวทีดีๆ ที่มีคุณภาพของ We Are Model Contest ปี
โอ
สองพันยี่สิบสี่
้
นี้ค่ะ
ใครพลาดแบบฉันบอกเลยค่ะว่าน่าเสียดายมากเพราะลูกหมีเขาไม่ได้จัดบ่อยนะคะโอ
อือฮึ ใช
ใช่แล้วทุกอย่างไม่มี
่
้
ค่าใช้จ่ายและได้มิตรภาพใหม่ได้เพื่อนมีสิทธิ์แบบ
อ่าฮะ
อ๋อ
เข้าวงการบันเทิงมีสิทธิ์ขายงานต่างประเทศด้วย
อือฮึ ใช่
อ่า
ค่ะ แล้วพบกับพี่ผิงและลูกหมีนะคะ ในเดือนมีนาคมของปีหน้าค่ะ เตรียมตัวกันให้ดีนะคะ
ค่ะ